สวัสดีครับ ผมฌอน บูรณะหิรัญ ผมขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจในสังคมไทยในช่วงที่ผ่านมา ผมไม่ได้หลบหนีหายไปไหน แต่เวลาที่ผ่านมาผมใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาชี้แจงในวันนี้ ผมขอชี้แจงเรื่องการบริจาค ผมพักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลา 2 ปี และได้รับผลกระทบอย่างมากเรื่องหมอกควันและไฟป่า ผมมีความทุกข์และมีเจตนาที่จะช่วยปัญหานี้มาโดยตลอด ทันทีที่ผมเห็นเพื่อนประกาศทาง Facebook ผมได้เห็นภาพความเสียหายรุนแรงจากไฟป่า ผมจึงรู้สึกอยากมีส่วนร่วมในการกระจายข่าวทันที โดยการเปิดรับบริจาค 42 นาทีแรก ได้โพสต์เป็นบัญชีกองทุนลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่คนบริจาคเยอะที่สุด ในคืนนั้นพี่โตโน่ผักกิน ได้ติดต่อมาว่าขอร่วมบริจาคโดยการโอนเข้าบัญชีฌอน เนื่องจากไว้วางใจและความคล่องตัวในการจัดการเงิน จากนั้นผมเลยเข้าใจผิดว่าผมต้องเปลี่ยนบัญชีในโพสต์มาเป็นบัญชีตัวเอง ผมดำเนินการรวดเร็วไม่มีการเตรียมตัวใดๆ วันที่ 30 มีนาคม 3:37 ได้เปลี่ยนเป็นเลขบัญชีชื่อตัวเอง ซึ่งบัญชีนี้เปิดไว้นานแล้ว เพื่อการสนับสนุนรายการสัมภาษณ์ของผม บัญชีนี้เป็นบัญชีที่เปิดตั้งแต่ปี 62 ไม่รวมกับเงินส่วนตัว เปิดไว้สำหรับลูกเพจที่อยากสนับสนุนรายการสัมภาษณ์ที่ไม่มีสปอนเซอร์ ให้เราได้ใช้กับอุปกรณ์การถ่ายทำ ค่าเครื่องบินและที่พักของแขกรับเชิญ โดยผู้ชมรับชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ดังนั้นมีเงินค้างไว้อยู่ในบัญชีนี้ 90,186.69 บาท รายการนี้ได้สัมภาษณ์บุคคลที่เป็นแบบอย่างหลายท่านอย่างต่อเนื่อง และในช่วงกลางเมษายน เมื่อมีเงินบริจาคมาหลายแสน ผมมีเจตนาที่จะนำเงินที่ได้รับบริจาคไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับไฟป่าให้มากที่สุด และส่งไปยังองค์กรที่น่าเชื่อถือ ผมจึงได้ปรึกษากับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ทันทีที่ได้ปรึกษาก็ได้ตระหนักว่าการรับบริจาคควรมีการวางแผนที่รอบคอบ ถี่ถ้วน ควรมีหลักฐานต่างๆเก็บไว้ และสามารถชี้แจงได้ จึงได้นำเลขบัญชีออกจากโพสต์ทันทีในวันที่ 30 เมษายน จากนั้นให้ทีมงานไปสอบถามถึงแนวทางการช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์จริงๆในเรื่องไฟป่า ได้รับข้อมูลว่าณขณะนั้นมีการปิดรับบริจาคเงิน และมีสิ่งของที่คนนำมาบริจาคค่อนข้างล้น จนเป็นภาระในการจัดเก็บของทีมอาสา สิ่งที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดในตอนนั้น คือเครื่องเป่าแรงดันสูงและหน้ากาก ซึ่งทางเราไม่สามารถจัดหาได้ในเวลานั้น เราจึงกลับมาคิดกันอีกครั้งว่าอะไรที่เราสามารถทำได้ในทันทีและเป็นสิ่งที่เราถนัด ด้วยความที่เราเป็นนักผลิตสื่อทางออนไลน์และมองเห็นว่าทุกครั้งที่เราผลิตสื่อเราจะได้เรียนรู้พร้อมกันไปด้วยเราจึงคิดกันเองว่าจะนำงบส่วนหนึ่งเตรียมไว้เพื่อสร้างความตระหนักรู้ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าในอนาคต ส่วนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่รอบคอบในการจัดการของผมครับ เราได้เข้าไปทำความรู้จักชาวเผ่าปกากยอร่วมกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ณเวลานั้นเรียนรู้บันทึกภาพตัดต่อเพื่อมีจุดประสงค์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและสิ่งแวดล้อมซึ่งในวันนี้มีคลิปที่ตัดต่อไว้และเผยแพร่ไปแล้ว3คลิปและยังไม่ได้เผยแพร่อีก2คลิป โดยเงินที่ได้มาจากการรับบริจาคไม่ได้นำมาใช้เป็นค่าจ้างทีมงานแต่เตรียมไว้สำหรับการจ่ายค่าโฆษณาให้กับทาง Facebook เท่านั้น ระหว่างที่ได้ใช้เวลาศึกษาปัญหาหมอกควันไฟป่าที่เชียงใหม่ก็ได้เกิดวิกฤตโควิดที่รุนแรงและเร่งด่วนผมได้คิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบ่งเงินที่ได้รับบริจาคมาช่วยส่วนนี้จากที่ได้รับการร้องขอจากโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเข้ามานี่คือความไม่รอบคอบอีกจุดที่ผมผิดพลาดไม่ได้สื่อสารให้แก่ผู้บริจาคทราบด้วยเจตนาที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนณเวลานั้น ในวันที่ 27 มิถุนายนเกิดคำถามขึ้นจากเพจหนึ่งในออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับการรับบริจาคผมมีเจตนาแสดงความบริสุทธิ์ใจจึงได้รีบร้อนออกมาชี้แจงในโพสต์ใน Facebook ผมขออภัยในความไม่รอบคอบในการจัดการเงินบริจาคทั้งหมด ความละหลวมในการนำเสนอข้อมูลในชุดแรกสื่อสารไปตั้งแต่ยังไม่รวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วนวันนั้นผมรีบร้อนอยากสื่อสารให้เร็วที่สุดเพราะห่วงความรู้สึกของเพื่อนๆที่ไว้ใจผมและบริจาคเข้ามาจึงสื่อสารข้อมูลออกไปไม่ครบถ้วนณเวลานั้นผมไม่ได้อยู่บ้านและไม่ทันเช็คให้รอบคอบจึงรีบให้ทีมงานสรุปยอดเท่าที่มีใบเสร็จที่รวบรวมไว้และยืนยันได้ณเวลานั้นโดยแจ้งในเพจไปว่ามียอดบริจาค 875,741 บาท 53 สตางค์แต่จริงๆยอดนั้นเป็นยอดที่รวบรวมจากใบเสร็จซึ่งผมได้ใช้คำผิดภายหลังเมื่อตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนก็พบว่ามียอดที่ใช้ไปตามใบเสร็จทั้งสิ้น 991,541 บาท 36 สตางค์ และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงรับบริจาคทั้งสิ้น 1,338,644 บาท.01 สตางค์ ในทันทีที่ทราบว่ามีข้อมูลตกหล่น ผมจึงคิดว่าควรมีหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมาตรวจสอบ ในวันที่ 29 มิถุนายน ผมรีบยื่นจดหมายหลักฐานทั้งหมดที่ผมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจทั้งบัญชีบริษัท statement ส่วนตัวแล้วก็ statement เปิดรับบริจาคที่แสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่กรุณาได้มาตรวจสอบตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ให้เห็นหลักฐานว่าผมไม่ได้นำเงินไปใช้เรื่องส่วนตัวเลย ทั้งนี้มีผู้บริจาค 2 รายที่ขอเงินคืน และได้ดำเนินการคืนเงินแล้ว รายละ 100 บาทกับ 200 บาท รวมเป็น 300 บาท จากการที่ผมไม่รอบคอบ คิดไม่ถี่ถ้วนในการจัดการเงิน ผมขอน้อมรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และสื่อต่างๆที่ปรารถนาดี ผมขอแสดงความรับผิดชอบ โดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมด ทุกบาททุกสตางค์ส่งมอบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือไฟป่าต่อไป สรุปยอดบริจาคตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมถึง 30 เมษายน การโอนเข้าจำนวน 5,974 ครั้ง statement 167 แผ่น เป็นจำนวนเงิน 1,338,644.01 สตางค์ รวมกับเงินอีกส่วนที่เข้ามาในบัญชีบริษัทและบัญชีส่วนตัวที่จำนวน 41 ครั้ง เป็นยอดรวม 3,501 บาท 95 สตางค์ ซึ่งเราสันนิษฐานว่าอาจเป็นเงินที่ผู้โอนมีเจตนาบริจาค และส่วนสุดท้ายเงินที่เข้ามาหลังจากปิดการบริจาคในวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 28 มิถุนายน มีผู้โอนเข้ามาอีก 50 ครั้ง เป็นยอดรวม 4,189 บาท 92 สตางค์ และเงินที่เข้ามาหลังจากปิดบริจาคหลังจากวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม มีผู้โอนเข้ามาอีก 49 ครั้ง เป็นยอดรวม 551 บาท 85 สตางค์ รวมจำนวนทั้งหมด หลังจากนำเลขบัญชีออกจากโพสต์รับบริจาค 4,741 บาท 77 สตางค์ รวมยอดเงินทั้งหมดที่จะส่งต่อเพื่อประโยชน์ไฟป่า 1,346,887 บาท 73 สตางค์ เมื่อผมมอบเงินทั้งหมดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าให้ครบแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเพจอีกที อย่างไรก็ตาม ไม่มีวันไหนที่ผมจะไม่คิด และรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมขอโทษที่ทำให้ครอบครัว เพื่อนๆ และแฟนๆ ต้องเป็นห่วงผมและรู้สึกกังวลในช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมขอโทษในการสื่อสารทุกๆอย่างที่ไม่ถูกต้องและเหมาะสม และก่อให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดี และขอขอบคุณทุกๆคำติชม คำวิจารณ์ในทุกมุมจากสังคม จากสื่อ รวมถึงกำลังใจของทุกคน ในช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิตของผม ผมได้รับกำลังใจ และผมจะจดจำเป็นบทเรียน ในสิ่งที่ผมพลาดไป ผมจะไม่ทำผิดซ้ำเดิมอีกครั้ง ผมจะไม่หมดกำลังใจ ผมจะไม่ทิ้งความตั้งใจ ซึ่งผมทำคนเดียวคงไม่สำเร็จ พลังของเพื่อนๆเป็นพลังสำคัญของผม ทุกเสียงด่า เสียงติ เสียงชม มีความหมายต่อผม ให้ผมได้เรียนรู้ชีวิตว่าผมจะต้องใช้ชีวิตด้วยความระวังและมีสติต่อไป ขอบคุณครับ ผม ฌอน บูรณะหิรัญ